สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวการทำสวนหินนะครับ ตกแต่งบ้านนะครับ ตอนแรกเตรียมดินก่อนเลยนะครับ เตรียมดินเพื่อปรับหน้าดินนะครับ แล้วก็ดูทิศทางการไหลของน้ำนะครับ ท่อระบายน้ำ แล้วก็เอาทรายนะครับ เป็นการปรับหน้าดินนะครับ แล้วก็ปูแผ่นป้องกันวัชพืชนะครับ ปูเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มาขุดหลุมนะครับ เพื่อเตรียมลงต้นไม้ ผมลงเป็นต้นกระบองเพชรนะครับ แล้วก็เอาพวกที่กั้นหินนะครับ ตกแต่งเป็นลวดลายตามที่เราชอบนะครับ ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นการลงหินนะครับ ที่เรากั้นไว้เรียบร้อยแล้ว ลงเป็นหินเกล็ดนะครับ กับหินธรรมดานะครับ หินเกล็ดก็จะราคาสูงนิดนึงนะครับ ผมลงเป็นสีขาวกับสีส้ม แล้วก็ตกแต่งไฟนะครับ อันนี้คือตอนกลางคืนนะครับ ติดไฟเป็นไฟเส้นนะครับ พลังงานโซลาร์เซลล์ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ตอนกลางวัน พร้อมครับ สถานที่จิบเบา